สวัสดีจ้ามื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับอีน้อยพาเพลินอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิง อ่า เรื่องความสวยความงามเนาะมื้อนี้เนาะ ลงยาชานะคะ ประมาณกี่นาทีคะเนี่ย
ลงยาชาครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อ โอ้ยพี่น้องบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ต้องลงยาชาซะก่อนครึ่งชั่วโมงพุ่นเดะการการการเฮ็ดอีหยังก่อจ๊ะ
ค่ะอันนี้เป็นเมโสหน้าใสค่ะ
เมโสหน้าใสพี่น้องเอ้ยมาเกาหลีทั้งเทื่อก็ต้องได้เฮ็ดละพี่น้อง อืม อ่า
อันนี้เป็นบีบีโกค่ะ
เอาอันนี้เป็น บี บี โก ลงต่อด้วย บี บี โก นะคะ อืม ตามรูปเลยเนาะ <laughs> ตอนแรกที่ดูรูปน่ากลัวมากอะเหมือนตุ๊กแกอะ <laughs> ไม่กล้าทำ แต่พอดูผลลัพธ์ออกมา โอ้โห น่าไปเรียนเนาะแบบนี้เนาะ
เนี่ยหนูก็เปิดสอนอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
คอร์สเท่าไหร่คะ
คอร์สละล้านเจ็ดค่ะสอนเมโสหน้าใสแล้วก็สั่งบีบีโกสองอย่าง
อ๋อ ล้านเจ็ดนี่ก็คือเรียนกี่วันนะคะ
วันเดียวค่ะสามสี่ชั่วโมงก็
อ๋อ ได้ได้อะไรบ้างคะ
จบแล้ว
คือ
ก็คือได้อุปกรณ์พร้อมทำได้เครื่องได้เข็มได้ตัวยาส่วนถ้าเป็นเครื่องอบหน้าให้ไปซื้อเอาเองนะคะ
อ๋อ
จะมีไม่มีก็ได้
อ๋อ อันนี้คือเครื่องอบหน้านะคะ อุ้ยไม่เป็นตะยานแต่หน้ากาก <laughs> อันนี้เครื่องอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าเขาใช้กันยังไง
เดี๋ยวเอาไว้ อันนี้ก่อนนะหนูจะเรียน
อืม เป็นเห็นดีดี อันนี้คือขั้นตอนการ ฝังบีบี บีบีคือหยังนะพี่น้องบางเทื่อบางคนบางบางพี่น้องบางบางคนก็บ่รู้บีบีคือหยังคะ
ก็อารมณ์เหมือนวิตามินบำรุงผิวเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามีสีเป็นสีเนื้อเฉยๆไม่ได้ทำให้อุดตันนะคะ
อืม
อืมบางคนคิดว่าเป็นบีบีทาหน้าหรือเปล่าไม่ใช่นะ
อ๋อ
อ๋อเป็นวิตามินค่ะแค่มีเป็นสีเนื้อเฉย
อัน อ๋อเขาก็เลยเป็นเป็นเป็นบีบี
ๆใช่
เป็นเรียกว่าบีบีเหมือนเหมือนแบบครีมรองพื้น
ใช่บีบีโกร ใช่
แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ โอ้เข้าใจมาตลอดว่าการฝังบีบีคือการฝัง อ่าครีมรองพื้นเพื่อจะบ่ได้แต่งรองพื้นอีกว่าซั่นพี่น้อง มันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ
เออหนูก็เข้าใจว่างั้นนะ
เออมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง การทำการฝังบีบีนี่ไม่ใช่นะคะ คือมันเป็นวิตามินพี่น้อง แต่เป็นวิตามินที่เป็นสีคือสีเนื้อ
อืม ใช่
เขาก็เลยเอิ้นบีบีพันนะพันนะพันนะพี่น้องเอ้ย
มันไม่อุดตันค่ะอันนี้
อืม อันนี้บ่อุดตันรูขุมขนเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็คือมาร์กเลย ป้าเป็นแต่มีแห้งเนาะยายโอ้โห
พี่แพรมีตังในบัญชีโอนอันนี้
อันนี้คือขั้นตอนการมาร์กหน้าแล้วก็อบหน้า โอ้ย มีหน้ากากความพุ่นน่ะ ป่านไอรอนแมนเด้อพี่น้อง <laughs> หน้ากากไอรอนแมนค่ะ อืม อันนี้คือทำเมโสหน้าใส แล้วก็ฝังบีบีโก
ฝั่งบีบีโกใช่
สองอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค อ่า ทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีคะ
สิบนาทีค่ะ
โอ้ สิบนาที สิบนาทีค่ะ เอาออกได้พี่น้อง
ใช่ค่ะก็เสร็จ
เสร็จแล้วก็เอามาคลีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า คลีนเป็นเสร็จได้พี่น้อง เสร็จแล้วรออีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์บอกมันจะลอกบอก
สามวันก็ลอกแล้วค่ะลอกหมดก็จะสี่ห้าวันก็ลอกหมดแล้ว
อ๋อ
ช้าสุดหนึ่งอาทิตย์
อ๋อ อ๋อ ช้า อันนี้คือช้าสุดหนึ่งอาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนสองวันก็ลอกแล้ว
ใช่
ลอกแล้วนั่นคือหน้าเราจะใสเลยใช่ไหมคะ
ต้องแล้วแต่ผิวด้วยค่ะแต่ว่าใสขึ้น
อื
จะใส
ม โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำขั้นตอนการ อ่า เริ่มแรกแล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย อ่า before and after ได้พี่น้องเด้อ จะมาถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใด รอจักน้อยจักสองสามมื้อโอเคค่ะ ขอบคุณสร้างพร้อมเด้อจ้าเด้อที่ให้ถ่ายทำที่อนุญาตให้ถ่ายทำ อ่า ในการที่จะลง YouTube ในครั้งนี้ขอบคุณมากนะคะ เบิ่งเฒ่าแก่เพิ่นมาเบิ่ง <laughs> ได้รับการอนุญาตทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้อง
뭐 하는 게 십칠만 원?
네. 한국 병원 한 번 사십만 원. 똑 같아 요.
사십만 원?
네.
이거 똑같이 하는 게?
네. <laughs>
<laughs>
근데 이게 한 번 해서는 안 돼. 한 번 해서는 안 되지. 어쨌든 세 번, 네 번을 받아야 돼.
그 냥 손님 마음 들어요. 한 번 끝나서 괜찮아요. 어, 손님 많이 좋아 두 번, 세 번 괜찮아요.
음,
<laughs>
음.
ว้าว มาดูมาดู
จะแสบ
ล้างล้างตอนไหนได้นี่ตอนค่ำตอนนั้นน่ะเหรอ
ๆถ้าไม่ได้มีลูกค้าก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อืมล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าแต่งอะไรธรรมดานี่ใช่ไหม
เนี่ย คือ คือ คือตอนเนี้ยดูแล้วมันน่ากลัวนะ
อืม
เพราะมันแดงมากเลยอะ
ใช่เมโสหน้าใสจะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เหรอ
อ่า อันนี้คือทำเมโสหน้าใสนั่นจะเป็นอย่างนี้ว่าซั่นพี่น้อง
ใช่ ผลัดเซลล์ผิวผลักวิตามินเข้าผิวแล้วก็ ผลัดเซลล์ผิว
ดูหน้ากากไอรอนแมนกันนะพี่น้อง <laughs> นี่หน้ากากไอรอนแมน นี่เลย อันนี้ยี่ห้อมันได้อพี่น้อง อ๋อ เป็นตัวชาร์จแบต อันนี้เอามาเบิ่งเนาะพี่น้องว่า ว่าไอ้มีบางคนที่เขาเจ้าเข้าใจผิดว่าการทำเมโสนี่หมอเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนเข็ม อันนี้ confirm ให้ทางหมอเด้อจ้ะเด้อ อ่า ทาง confirm ให้กับทางช่างเด้อจ้ะว่าช่างเพิ่นเปลี่ยนเข็มทุกคน อันนี้คือเข็มเด้อพี่น้องนี่เห็นปะอันนี้คือหัวเข็ม อันนี้คือเข็มนะคะ อันนี้เพิ่นเปลี่ยน เพิ่นเปลี่ยนนะคะ อ่า เห็นปะอันนี้คือขยะ เดี๋ยวขยะไปทิ้งนะคะ อันนี้หลังที่ หลังที่สิเฮ็ดมาประมาณเพิ่งเพิ่งเอาออกได้อพี่น้อง เพิ่งเอา อ่า มากเอาหยังออก ที่เป็น ที่เป็นแบบนี้ก็คือว่ามันเป็นฤทธิ์ของยาชาได้อพี่น้องนี่เห็นนะ ที่เป็นมัดมัดยาซา ยาซากับ อ่า การเอาเข็มมาตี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 หลายๆรอบ มันก็เลยเฮ็ดให้มันเป็นแดงๆเห็นปะเป็นรอย รอยเข็ม มันคล้ายๆแบบว่า อ่า ผลัดเซลล์ผิว ผลัดเซลล์ผิวนะพี่น้อง ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ อ่า เอาสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนเนาะ มันจะเฮ็ดให้หน้าเราใส แล้วเวลาทาครีมทาหยังจั่งซี้มันก็สิรู้สึกว่ามัน สิเข้าหน้า ณ ตอนนี้ยังมีฤทธิ์ของยาชาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือทำสองอย่าง คือ อ่า เมโสหน้าใส อย่างหนึ่ง แล้วก็บีบีโก ฝังบีบีโกนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นสองอย่าง ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นวอนนะพี่น้อง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นวอน ที่เกาหลี อ่า ก็ราคาก็พอฟังนะคะ ก็โอเคอยู่ อืม แต่ว่า เอิ้นเขามาเฮ็ดอยู่ อยู่ห้อง เอิ้นหมอ อ่า เอิ้น เอิ้นช่างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ห้อง อันนี้มันก็จะรู้สึกเจ็บๆ เย็นๆ เจ็บๆ คือคล้ายๆว่า เราเอาเข็มมาสะกิดสะกิดสะกิดนะพี่น้อง เนี่ยมันยังเป็นฤทธิ์ของยาชา มันยังบวม เดี๋ยว <coughs> เขาบอกว่า อ่า ประมาณสองถึงสองสามวันหรืออาทิตย์หนึ่ง มันสิลอก พอลอกแล้วมันก็สิใสเลยพี่น้อง มันสิโอเค โอเคจ้ะ แล้วก็มาเบิ่งกันเนาะว่า อ่า ลอกแล้วมันสิออกมาเป็นแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ อยากสวยก็ต้องยอมเจ็บหน้า <laughs>